อย่างที่พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะ accessory ของเจ้ากล่องตัวนี้มารีวิวบ้างนะครับ ตอนนี้ก็พยายามฉีกรีวิวหลายๆอย่างนะเพื่อนักตกปลาหลายๆท่านที่เข้ามามันก็จะได้ ข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะแทนที่จะแบบรีวิวแค่คันเบ็ดกระรอกแล้วก็สายที่แบบ จริงๆมันก็มีรีวิวหลายช่องแล้วแหละนะครับก็ Accessory ตัวแรกเลยก็คือที่วางคันนะแต่ที่จะมาแนะนำไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้คือตัวธรรมดาเลยตัวนี้มันคือ BM 250 Lite นะครับก็เป็นตัวธรรมดา แต่เราอยากจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ มันคือ Rod Stand BM 240 Slide นั่นเองนะฮะก็เป็นเจ้า Rod Stand หรือที่วางคันตัวใหม่ของ Versus ซึ่งออกมาพักใหญ่ๆแล้วแหละนะไม่ใช่เพิ่งออกมาแบบซิงๆขนาดนั้นนี่ออกมาพักใหญ่ๆแล้วแต่ไม่ค่อยเห็น มีคนใช้เท่าไหร่แล้วก็ในบ้านเราผมเพิ่งเห็นเอาเริ่มเอาเข้ามาก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ BM 240 Slide นะฮะเดี๋ยวมา unbox กันเลย เปิดกล่องออกมานะฮะก็จะมีเจ้าที่นี่โฟมนะครับโฟมตัวนี้เป็นโฟมกันรอยนะฮะก็ เอาไว้ติดตรงขอบบนนะฮะ ก็นี่ ในแพ็กเกจจะมีเจ้าที่วางคันเนาะก็จะเห็นหน้าตามันจะต่างกับที่วางคันรุ่นเก่าๆที่เราใช้กันแล้วก็มีขาล็อก นะฮะวัสดุของเจ้าตัวนี้นะครับทั้งที่วางแล้วก็ขอบข้างนะฮะก็เป็น Polycarbonate Resin นะครับ ก็เป็นวัสดุเดียวกับที่ทำกล่องนั่นเองก็มั่นใจความแข็งแรงได้นะเพราะว่ากล่องก็นั่งกันได้นะครับการออกแบบนะฮะความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะมันไม่ใช่ที่วางคันธรรมดานะครับมันมี multi purpose ก็คืออเนกประสงค์ bucket มาให้ด้วยก็คือที่ bucket เขาเรียกว่าอะไรวะที่ล็อกอะที่ล็อกแบบอเนกประสงค์ก็คือจริงๆมันเหมือนกับเจ้าตัวนี้แหละ มันคือการรวมตัวกันของเจ้าตัวนี้กับที่ ใส่ที่มันเป็นขาเพิ่มของเขานั่นเองนะฮะมันก็ทำให้เราสามารถ เอาเจ้ากล่องที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปได้ นี่เห็นไหม มันคือความเจ๋งของมันนะครับผมจะชอบมีกล่องพวกนี้นะเวลาไปเขื่อนนี้ก็จะมีที่วางแก้วอีกอันหนึ่งนะฮะเราก็จะมีกล่องพวกนี้ห้อยไว้เพราะว่าอย่างเวลาไปตกปลาวังเนี่ยผมจะแยกเหยื่อที่โดนน้ำเค็มไว้ในกล่องนี้ก่อนเวลาเรากลับมาเราจะได้เปิดกล่องนี้แล้วล้างยาวๆเลยนะฮะมันจะได้ง่าย นะฮะ240 สไลด์มีข้อดีอะไรจริงๆมันเป็นการออกแบบเพื่อให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับสนนราคาก็เทียบเท่ากับเจ้า BM 250มันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียคือมันไม่สามารถสไลด์กล่องไอ้ที่วางคันให้มันสูงขึ้นได้ในกรณีที่เรามีคันเบ็ดที่ยาวนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าตกน้ำจืดเราก็คงไม่มีคันเบ็ดที่ยาวเราคงมีเฉพาะในทะเลซึ่งเราก็สามารถไป combination กับเจ้าเวอร์ชันเก่าได้นะครับก็อาจจะซื้อเวอร์ชันเก่าสัก2ตัวแล้วก็เวอร์ชันใหม่สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะมาใช้รวมกันนะครับ มาพูดถึงความพิเศษอีกอันหนึ่งของมัน มันสามารถที่จะวาง ในแนวนี้และก็แนวด้านข้างได้นะครับ วางด้านข้างมีประโยชน์อะไร ก็เผื่อเราวางด้านข้างแล้วเนี่ยเราเอาถาดไอ้ที่มันเป็นที่คลิปอะถาดวางนะมันก็จะได้หรือถ้าเราวางแนวนี้ใช่ไหมเราวางแนวนี้เราก็จะวางเป็นกล่องเป็นอะไรเงี้ยด้านข้างนั่นคือข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่มันออกแบบมาให้วางด้านข้างได้แล้วมันจะดีจริงๆวางอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือ ไม่รู้อ่ะมันบอกว่าเป็นสไลด์นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นสไลด์เพราะว่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่านะก็คือมันสามารถเอียงอย่างนี้ได้ นี่เห็นไหมมันเอียงได้ประมาณสัก75องศามั้ง นะไม่90ละ สาเหตุที่เอียงได้75องศานะฮะ มันก็มีเหตุผลที่ทำออกมาคือ ผมเชื่อว่า <laughs> ทั้งคนญี่ปุ่นและคนไทยรวมถึงคนหลายๆประเทศนะฮะเวลาผูกเงื่อน FG knot หรือ ผูกตาเบ็ดหรืออะไรเงี้ยแทนที่เราจะวางคันพาดใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะเสียบไว้ในนี้นะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เสียบคันเข้าไปในนี้นะ แล้วไอ้การที่เราเสียบคันนี่แหละนะฮะมันก็เกิดผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาและอุบัติเหตุว่า สาย PE ของเราหรือสาย N ของเรามันไปพันปลายคันแล้วมันเมื่อเราดึงมันเกิดการหักนั่นเอง นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่โชคร้ายที่ทำแล้วเกิดขึ้นมานะแต่ผมเชื่อว่ามันมีนะฮะเนื่องจากว่าเขาก็เคลมมาในเว็บไซต์ของ Meiho เองนี่แหละว่า มันทำออกแบบมาเพื่อเหตุการณ์นี้นะครับก็คือไม่ให้เกิดการสายมันรัดปลายคันนะครับซึ่ง รวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคันมัน90องศาเวลาเราดึงลงมาเนี่ย โอกาสที่มันจะ over action ของคันค่อนข้างสูงนะแต่ถ้าเราเอียงออกมาเนี่ยเวลาดึงลงมามันก็จะมีความลาดชันของคันเบ็ดลงมาก็จะช่วยให้ลดปัญหาเรื่องของ over action นั่นเองอีกหนึ่งอันนะฮะก็นี่คือเหตุผล ของเจ้าการทำเอียงๆอย่างนี้นะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะจริงๆที่อยากมาแนะนำก็ด้วย2สาเหตุนั่นแหละก็คือเรื่องของการที่มันมี bucket พิเศษนะโดยที่เราไม่ต้องซื้อเสริมแล้วก็เรื่องที่ของคันที่มันเอียงออกมาได้แต่อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกก็คือ นี่เจ้าตัวนี้เป็น Next กระบอกคันของ Next นะครับที่ผมใช้อยู่ในกล่อง 7080 นะครับ 7080N นะฮะก็ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันก็เป็นกระบอกคันที่ดีนะครับแต่ว่าตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่ามันใช้วัสดุคล้ายกันเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนเขาพยายามทำสีให้มันคล้ายๆกันอ่ะ แต่ผมเพิ่งมาสังเกตว่า ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็น พลาสติก ABS นะ แต่เจ้าตัวนี้มันเป็น Polycarbonate Resin นะครับซึ่งความต่างคืออะไร Polycarbonate Resin นั้นจะมีความแข็งมากกว่าแล้วก็แข็งแรงมากกว่านะครับนั่นก็แปลว่า เจ้านี่ มันทนกว่า คือแรกๆผมก็คิดว่ามันเหมือนกันนะ แต่พอเราไปจับจริงๆ เราไปดูจริงๆ มันไม่เหมือนว่ะ จริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันเหมือนเป็นพลาสติก ABS ธรรมดานี่เองแต่พยายามทำให้มันเหมือนกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ปัญหาของผมอย่างแรกเลยของเจ้าการใช้กระบอกคันเน็กก็คือเวลาเราถือคันเบ็ดบางทีคันเบ็ดที่มันมีรอกหนักๆเนี่ย มันเอียง มันล็อกไม่อยู่นั่นเองนะฮะเจ้าตัวนี้มันล็อกไม่อยู่ นะฮะหลายๆคนอื่นอาจจะไม่เจอปัญหานี้นะแต่ผมเจอผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่โอเคเลยวะแล้วก็เป็นทั้งสองข้างด้วยนะเพราะผมใช้2อัน นะครับก็เลยลองไปจับของแท้มาดูแล้วก็รู้สึกว่ามันดีกว่าจริงๆด้วยนะครับ อ่ะ กลับมาที่เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้มันจะมี2สีนะมันจะมีตัวสีที่เป็นสโมกนะครับก็คือเป็นสีดำ ดำใสอ่ะกับตัวที่เป็นสีขาวนะครับเป็นไวท์เป็นเคลียร์เลยนะครับก็เป็นใสตัวนี้ก็แนะนำนะครับแนะนำสำหรับใครที่มองหาที่วางคันอยู่นะผมก็แนะนำเจ้าตัวนี้แล้วกันนะผมว่ามันเจ๋งมากเลยในความคิดผมนะ ดีกว่า ราคามันก็จะแพงหน่อยมันก็อยู่ที่ประมาณ750 บาทถึง800 บาทแล้วแต่ร้านนะครับแต่มันก็ค่อนข้างโอเคนะผมว่า ผม เทียบจากคุณภาพ แล้วก็ความคุ้มค่าละผมว่าเจ้าตัวเนี้ยมันคุ้มกว่าที่เราจะลงทุนกับมันนะครับในกล่องเราก็แพงแล้วนะเราก็ลงทุนที่วางคันดีๆแล้วกันก็ยังดีนะครับก็ประมาณนี้สำหรับAccessory ตัวแรกนะที่อยากจะมาแนะนำของเจ้ากล่อง ที่เอาไว้ติดกับกล่องนั่นแหละกล่องของ Versus ทั้งหลายนะครับโอเค ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวขอนอกเรื่องกับเรื่องของการรีวิวนิดนึงก็ ตอนนี้หลายคนก็น่าจะเห็นในคลิปว่ามันมีมุมกล้องแปลกๆใหม่ๆนะที่ถ่ายไว้ด้านข้างนะก็คือเจ้าผมไปสอยเจ้ากล้องตัวนี้มานั่นเองนะครับก็คือ DJI Pocket นะฮะก็ DJI Pocket ตัวนี้นะก็ จริงๆผมเอามาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการที่เวลาไปเขื่อน แล้ว คุณชู ถ่ายคลิปผมพังนะครับเนื่องจากเจ้าตัว R6 ตัวนี้ที่ถ่ายอยู่นะมันเป็นกล้อง professional เนาะมันก็จะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงเนื่องจาก มันต้องปรับค่าแสงปรับอะไร manual เองเกือบทุกอย่างนะ มันก็จะลำบากกับคุณชูที่ไม่เคยเล่นกล้องนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเรียน เรื่องกล้องมาบ้างเล็กน้อยนะฮะเรียน photography session short course มานะครับตอนที่ไปเรียนต่างประเทศเนาะแล้วเราก็ชอบเองด้วยความชื่นชอบตกถ่ายรูปเองด้วยนะเราก็เลยเรียนรู้มาแล้วก็พอใช้เป็นนะครับต้องบอกพอใช้เป็นนะผมยังไม่ได้เทพขนาดที่แบบว่าจะบอกว่าผมเก่ง เหมือนเจ้าพวกนัก cameraman ที่เขาถ่ายทำวิดีโอนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่พอใช้เป็นนะครับก็เลย ซื้อเจ้าตัวนี้มาแล้วกันเพื่อให้คุณชูสามารถไปถ่ายคลิปให้ผมสวยๆได้นะครับในงานเขื่อนและงานอื่นๆอีกหลายๆงานรวมถึงผมอาจจะพกไปถ่ายเองด้วยนะฮะก็จะเป็นการเพิ่มคุณภาพของวิดีโอด้วยนะครับ จริงๆเจ้ากล้องตัวนี้ผมแอบเอาไป ถ่าย vlog ที่ไปเที่ยวไม่ถึงไปเที่ยวไปงานแต่งน้องสาวผมที่คาริมารีสอร์ทนะฮะแต่ผมค้นพบแล้วว่าตัวเองไม่สามารถถ่าย vlog การท่องเที่ยวได้นะครับเนื่องจากเราเป็นคนไม่พูดเราเป็นคนไม่พูดนะก็เลยมันไม่ work กับเราเลยที่จะถ่าย vlog ท่องเที่ยวพยายามอยู่หลายครั้งละก็ไม่ work นะก็เลยต้องยอมแพ้ไปก็น่าจะเหมือนเดิมครับก็คงมีคลิปตกปลาแต่ท่องเที่ยวอาจจะมีบ้างผมจะพยายามทำคลิปท่องเที่ยวมาแต่อาจจะพูดน้อยหน่อยก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะแต่ก็เดี๋ยวพยายามจะพูดให้มากขึ้นเพื่อให้ผมอยากจะแชร์ในสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่า ผมไม่อยากทำหลายๆช่องอ่ะผมอยากทำช่องเดียวแต่อยากแชร์ทั้ง travel ทั้ง camping หรืออะไรที่ผม เจอเป็นชีวิตประจำวันที่เราไปทำไม่ใช่ชีวิตประจำวันเขาเรียกว่าเป็น activity ของตัวเราเองให้กับทุกๆคนดูเนาะผมว่า มันน่าจะแบบ ทุกคนน่าจะ enjoy กับมันได้สนุกกับมันด้วยนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเจ้ากล้องและก็เรื่องคลิปนะฮะส่วนเรื่องคลิปเขื่อนเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมน่าจะมีไปแก่งกระจานนะครับก็ได้กล้องตัวนี้มาแล้วนะฮะแล้วก็ผมลองเปลี่ยนวิธีการถ่ายอย่างที่ในคลิปตกปลาวัง แล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะมันแบบหลายๆคนเขาก็ ดูแล้วแบบมีการ return กลับมาดูซ้ำแล้วก็รวมถึง คนใหม่ๆที่กดเข้ามาดูแล้วมันก็ attach เขาได้คือแบบเหมือนแบบเขาเกิด engagement เกิดความน่าสนใจมากขึ้นผมก็คงน่าจะเปลี่ยนไปแนวทางนั้นมากขึ้นนะฮะก็จะพยายามทำคลิปให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับแล้วก็ยังไงก็ยังขอบคุณนานาทุกคนที่ยังคอยติดตามและคอยทักทายผมอยู่ในคอมเมนต์นะก็ขอบคุณมากนะครับ ปีนี้เป็นปี 2024 เนาะยังไม่มีอะไรมาแจกนะแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้มีไปญี่ปุ่นจะเอาของมาแจกหลายชิ้นอยู่นะครับเตรียมไว้กับคุณจูเรียบร้อยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะหาของมาแจก FC ในช่องนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะฮะไม่ว่าจะติดตามนานหรือไม่นานนะแต่ก็เราพยายามจะหาของมาแจกให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ